มาเลยครับตามข่าวสารกันต่อนะครับโอ้โหปูดว่าแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นของโรมาโน่ครับบอกว่าอิซักเนี่ยเมินนะไม่ไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียนะขอแค่ลิเวอร์พูล ฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวคนดังเปิดเผยว่าอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลปฏิเสธโอกาสย้ายไปซาอุดิอาระเบียนะครับ ไม่ไปแดนเศรษฐีน้ำมันและคุยลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้น อิซักแจ้งสาริกานิวคาสเซิลว่าอยากมองหาทางเลือกใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้ครับ โดยทางเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเพิ่งออกมายอมรับว่าเรื่องดังกล่าวมีเบื้องหลังนะครับนอกเหนือจากอาการเจ็บที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่มาทัวร์เอเชีย ลิเวอร์พูลแดงครับยังเป็นเต็งจ๋าที่อยากได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาล่าตาข่ายขณะที่มีรายงานว่าอัลฮิลาลก็สนใจทุ่มเงินมหาศาลจะดึงเขาไปร่วมทีมเหมือนกัน อย่างไรก็ดีครับโรมาโน่บอกว่า ระหว่างอเล็กซานเดอร์อิซักกับอัลฮิลาลไม่มีอะไรในตอนนี้อิซักได้ปฏิเสธทางเลือกไปซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วเขาปฏิเสธเพราะต้องการอยู่ในระดับสูงสุดของยุโรปต่อไป สโมสรที่แท้จริงซึ่งเคยเจรจาและยังคงเจรจากับอิซักอยู่มีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้น และเป็นทีมที่นักเตะให้ความสนใจมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรายงานยืนยันจากโรมาโน่นะครับบอกว่ามองแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นครับ ต่อให้ทางอัลฮิลาลเนี่ยจะเสนอค่าเหนื่อยกว่า หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยไม่รวมภาษีให้กับอิซักพิจารณานะครับแต่เขาไม่สนจะไปโกยเงินนะครับโอ้โห อัลฮิลาลเนี่ยที่ผ่านไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายของศึกสโมสรโลกที่เพิ่งจบไปนะครับต้องการล่าลายเซ็นของอิซักแหละและพร้อมประเคนเงินอย่างงามให้กับเขา ก็ไปที่แน่นอนอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคงยื่นข้อเสนอด้านการเงินแข่งกับมหาเศรษฐีแดนน้ำมันอย่างอัลฮิลาลเนี่ยไม่ได้แน่ๆนะครับ และยังไม่ชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมจ่ายในระดับค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือไม่นะครับ ก็รอดูนะครับในดีลของอิซักเอง ก็ขอแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่เขาเปิดใจนะครับ มีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลมีความสนใจจากลิเวอร์พูลมาบอกเลยว่า อิซักถึงกับไขว้เขวนะครับ <laughs> อิซักถึงกับไขว้เขวนะฮะ อ่าฉะนั้นของนิวคาสเซิลครับน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้มีรายงานว่าทางนิวคาสเซิลครับเตรียมไล่ล่าตัวเบนจามินเซสโกนะครับตอนนี้เร่งเครื่องคุยเจรจาสัญญานะครับโอ้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะเซสโกอาจจะเป็นตัวแทนของอิซักนี้หรือเปล่านะครับ ล่าสุดนักข่าวอย่างเบนเจคอบของกิมมี่สปอร์ตนะครับบอกว่านิวคาสเซิลกำลังเดินหน้าเจรจาข้อตกลงส่วนตัวกับเบนจามินเซสโกจากแอร์เบไลป์ซิกจะมาร่วมทีมไม่สำเร็จ เป็นที่เชื่อกันว่านิวคาสเซิลครับกำลังเผชิญหน้ากับแมนยูในการแย่งตัวเบนจามินเซสโกกองหน้าของไลป์ซิกมาร่วมทีมและในตอนนี้พวกเขากำลังเร่งมืออย่างหนักในการปิดดีลดาวยิงรายนี้ นักข่าวอย่างเบนเจคอบของกิมมี่สปอร์ตบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีการยื่นข้อเสนอเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ในขณะที่สโมสรกำลังดำเนินการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเบนจามินเซสโกอยู่ เขาก็โพสต์บนแอป X บอกว่า ในตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังพยายามเจรจาข้อตกลงส่วนตัวกับเบนจามินเซสโกนะ ไลป์ซิกพร้อมปล่อยตัวเขาแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนิวคาสเซิลในการจัดการโครงสร้างข้อเสนอ อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าจะมีการเสนอราคาเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เซสโกเป็นเป้าหมายของพวกเขามาตลอดนะครับ นี่คือการเปิดใจล่าสุดของเบนเจคอบนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของเบนจามินเซสโก โอ้โหทางด้านของบอร์ดบริหารไมอามี่ครับเผยว่าเมสซี่กับอัลบาเนี่ยฉุนขาดเลยหลังโดนแบนนะครับ ทางด้านของฮอเก้มาสครับเจ้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่เปิดเผยว่าลีโอเนลเมสซี่รู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่ถูกแบนจากการแข่งขันเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หลังไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน เอ็ม แอล เอส All Star Game ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เมสซี่แล้วก็ชอร์ดี้อัลบาเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับที่อินเตอร์ไมอามี่ได้รับการโหวตให้เข้ารอบ All Star Game แต่ไม่ได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันที่ออสตินรัฐเท็กซัสในสัปดาห์นี้นะครับ อดีตนักเตะบาร์ซ่าอย่างเมสซี่แล้วก็อัลบาครับไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน All Star ในเย็นวันอังคารแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน All Star Game เอ็ม แอล เอส ในวันพุธซึ่งพวกเขาเนี่ยจะต้องลงเล่นกับทีมรวมดาวจากลีกา เอ็ม เอ็กซ์ ของเม็กซิโกนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เอ็ม แอล เอส ได้ยืนยันว่าเมสซี่กับอัลบาจะถูกแบนหนึ่งเกมและไม่สามารถลงเล่นในเกมลีกระหว่างอินเตอร์ไมอามี่เจอกับซินซินเนติในคืนวันเสาร์ได้นะครับ โอ้โหแล้วทางด้านของฮอเกมาสครับเจ้าของทีมไมอามี่ก็กล่าวเลยบอกว่า ผลตอบรับเป็นไปตามที่คาดไว้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ผลตอบรับในเชิงบวกพวกเขาต้องการลงสนามพวกเขาต้องการลงแข่งขันนั่นคือสิ่งที่พวกเขามาที่นี่เพื่อลงสนามและคว้าชัยชนะ เมสซี่และเพื่อนของเขาเข้าใจถึงความสำคัญของเกมวันพรุ่งนี้ดีดังนั้นผลลัพธ์จึงเป็นไปตามที่คาดคือทั้งสองคนไม่เข้าใจการตัดสินใจดังกล่าว พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เข้าร่วมการแข่งขันนัดกระชับมิตรจึงนำไปสู่การถูกแบนการแข่งขันโดยตรง กฎก็ยังคงเป็นแบบนั้นพวกเขาไม่เข้าใจในเรื่องนี้ ผมเองก็ไม่เห็นด้วยกับกฎนี้ผมได้แจ้งความคิดเห็นของผมให้คณะกรรมาธิการทราบอย่างชัดเจนแล้วผมคิดว่ามันคงจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ปฏิกิริยาของพวกเขาเป็นไปตามที่ผมคาดไว้ พวกเขาทั้งสองคนรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เมื่อถูกถามว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลกระทบต่ออนาคตของเมสซี่กับอินเตอร์ไมอามี่หรือไม่ฮอเกมาสก็บอกว่า เขาไม่พอใจอย่างมากไม่พอใจมากจริงๆอย่างที่คาดเอาไว้ผมหวังว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบในระยะยาว อืมเรื่องนี้มันจะมีผลกระทบต่อการรับรู้ของนักเตะเกี่ยวกับกฎของลีกนี้ในเบื้องต้นหรือไม่แน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยนะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของเจ้าของทีมไมอามี่อย่างฮอเกมาสนะครับบอกว่า เมสซี่กับอัลบาเนี่ยฉุนขาดเลยที่ไม่ได้เล่นเกมกระชับมิตรแต่ต้องมาโดนแบนเกมลีกอีกนะครับมันจะส่งผลอีกนะฮะ ไปดูข่าวสารของอันโตนี่เดอะหมุนกันหน่อยแบบนี้เข้าทางแมนยูหรือเปล่านะครับมีรายงานบอกว่า แอนโทนีเนี่ยไม่ปัดโอกาส เขาเรียกว่าไม่ปัดโอกาสที่ไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ จากด้านของจูเนียร์เปโดโซครับเอเย่นของแอนโทนีครับปีกเบรเบตของแมนยูยืนยันว่าลูกค้าของเขาเนี่ยไม่ปฏิเสธการย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียนะครับ แต่เมื่อวานนี้มีรายงานว่าสองสโมสรจากซาอุดิอาระเบียจับตามองสถานการณ์ของแอนโทนีที่กำลังมองหาทีมใหม่ก่อนปิดตลาดซื้อขายในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ เปโดโซบอกว่า สิ่งที่ผมบอกได้คือนักเตะอยู่ในตลาดและมีหลายสโมสรที่ต้องการทราบสถานการณ์ของเขา พวกเขารับฟังโปรเจกต์ต่างๆและวิเคราะห์โปรเจกต์เหล่านั้น แต่แอนโทนีก็เปิดกว้างกับการย้ายไปซาอุดิอาระเบียอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเรากำลังมองหาว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแอนโทนีนะครับ โอ้เอเย่น confirm ว่าตอนนี้แอนโทนีก็ไม่ปิดโอกาสที่จะไปโกยเงินนะครับที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ยังเปิดโอกาสอยู่แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ด้วยนะครับอืม น่าสนใจนะ ต่อข่าวสารของอเดโมล่าลุกแมนกันหน่อยครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับอัพข้อเสนอเป็นสี่สิบห้าล้านยูโรขอซื้อลุกแมนจากอาตาลันตา คอริเล่เดโลสปอร์ตครับสื่อเมืองรองเท้าบูทครับรายงานบอกว่าอินเตอร์มิลานพร้อมเพิ่มข้อเสนอผลักดันการเซ็นสัญญากับอเดโมล่าลุกแมนปีกของอาตาลันตา ตอนนี้ครับอินเตอร์มิลานนะครับวางแผนเพิ่มข้อเสนออีกห้าล้านยูโรรวมแล้วเป็นกว่าสี่สิบห้าล้านยูโรเพื่อจะเซ็นสัญญานักเตะทีมชาติไนจีเรียรายนี้ การดำเนินการดังกล่าวครับเกิดขึ้นหลังข้อเสนอแรกสี่สิบล้านยูโรโดนอตาลันตาบอกปฏิเสธและพวกเขาก็ยังไม่ถอดใจสำหรับอินเตอร์ อย่างไรก็ตามครับทีมจากเบกาโมนะครับยืนยันว่าพวกเขาต้องการขายลุกแมนด้วยราคาห้าสิบล้านยูโรเพียงเท่านั้นซึ่งทั้งสองสโมสรกำลังอยู่ในช่วงของอ่าการเจรจาในส่วนสุดท้ายนะครับ ลุกแมนเนี่ยลงสนามสี่สิบเกมเมื่อซีซั่นก่อนนะครับพร้อมยิงยี่สิบประตูกับอีกเจ็ดแอสซิสต์นะครับรวมทุกรายการนะครับโอ้ รอดูได้เลยนะสำหรับสถานการณ์ของอเดโมลาลุกแมนก็ถือว่ามีข่าว อืมนั่นแหละครับแล้วการกลับอิตาลีของเฟเดริโกเกียซ่าก็มีประเด็นอยู่เดี๋ยวก็อัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องนะครับ รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับสถานการณ์ของแต่ละคนนะครับ อ่ะขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้จัดกันไปแบบจังหนับ